อิป้าหามาเล่า ล้วงลึกทุกการลงทุน หุ้นและกองทุนรวม ในหลากหลายประเด็นที่เข้าใจง่าย ฟังสบายๆ ฉบับ อิป้าหามาเล่า มาแล้วค่ะ อิป้าหามาเล่า ไม่ว่าสถานการณ์ตลาดจะเป็นอย่างไร ล้วนมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอค่ะ ถ้าเราเตรียมความพร้อม รู้ว่าเงินเรามีเท่าไหร่ รับความเสี่ยงได้ปริมาณไหน และจัดพอร์ตการลงทุนให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ เมื่อโอกาสมาถึง ก็จะลงมือเลือกหุ้น ทำการบ้านหาหุ้นเข้าพอร์ตได้ แต่เมื่อถึงจุดนี้ หลายคนมักจะมีคำถามว่า ถ้าจะเริ่มต้นเลือกหุ้นจะต้องทำอย่างไร วันนี้จะมาเผยเคล็ดลับหาหุ้นดีเข้าพอร์ตกันค่ะ จะเลือกหุ้นอย่างไร มี checklist อะไรบ้าง ไปเริ่มกันเลยค่ะ เคล็ดลับการหาหุ้นดีเข้าพอร์ตนั้น เวลาเราเลือกใครสักคนเข้ามาในชีวิต เราเลือกแล้วเลือกอีก ดูความเหมาะสม ดูความเข้ากันได้ การเลือกหุ้นก็เช่นกันค่ะ เลือกหุ้นก็เหมือนเลือกแฟน จะมีเคล็ดลับอยู่ 4 เรื่องดังนี้ 1. สืบประวัติให้แน่ใจ เราต้องรู้ก่อนนะคะว่า คนหรือหุ้นที่เราจะเลือกนั้น มีคุณสมบัติหรือมีประวัติอย่างไร เช่น เขาเป็นใคร มาจากไหน ทำธุรกิจอะไร เลือกธุรกิจเป็นอย่างไร ใครเป็นผู้ถือหุ้น มีธรรมาภิบาลไหม ธุรกิจที่ทำเป็นการผูกขาดหรือไม่ การแข่งขันเป็นอย่างไร มีสินค้ามาทดแทนได้ไหม คู่แข่งจะเข้ามาง่ายหรือเปล่า หรือที่สำคัญ อำนาจการต่อรองของผู้ซื้อเป็นอย่างไร ถ้าผู้ซื้อมีอำนาจต่อรองสูง ราคาสินค้าหรือบริการก็ถูกลง กำไรก็น้อยลง รวมถึงอำนาจการต่อรองของผู้ผลิตเป็นอย่างไร ถ้าผู้ผลิตมีอำนาจต่อรองสูง ต้นทุนก็จะสูงขึ้น นอกจากนี้ยังต้องดูทรัพย์สินหรือดูงบการเงินอย่างละเอียดด้วย เช่น เขามีทรัพย์สินอย่างไร มีทรัพย์สินเท่าไหร่ มีหนี้สินมากน้อยอย่างไร มีหนี้สินมากหรือน้อย การดำเนินงานมีผลประกอบการเป็นอย่างไร ยอดขายและกำไรดีไหม รายได้ของกิจการเติบโตขึ้นทุกปีหรือไม่ กระแสเงินสดเป็นอย่างไร โดยต้องดูข้อมูลเหล่านี้ย้อนหลัง ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ควรดูตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไป ยิ่งดูย้อนหลังนานเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ 2. ประเมินความเสี่ยง ต้องดูความเสี่ยงของคนที่เราจะคบด้วยนะคะว่า มีอะไรบ้าง ต้องระวังเรื่องใดเป็นพิเศษ เปรียบเหมือนหุ้นที่เลือก เราต้องเผชิญความเสี่ยงอะไรในบริษัทนั้นบ้าง เช่น หากเป็นบริษัทส่งออก เรื่องค่าเงินบาทย่อมมีผลกระทบต่อกำไรของบริษัท หรือปัจจัยอื่นๆ เช่น น้ำมัน การเมือง โรคระบาด จะส่งผลกระทบเชิงบวกหรือลบต่อบริษัทอย่างไร เราต้องศึกษาและติดตามความเสี่ยง หรือปัจจัยที่จะกระทบต่อบริษัทที่จะซื้อหุ้นด้วย 3. เหมาะกับฐานะเรา ควรเลือกหุ้นที่มั่นคงและมีโอกาสเติบโต รวมถึงต้องดูด้วยว่า ราคาหุ้นแพงไปแล้วหรือเปล่า โดยต้องหามูลค่าที่แท้จริง เพื่อซื้อในราคาที่เหมาะสม ไม่แพงเกินไป เช่น ดูค่า PE ว่าถูกหรือแพง โดยประเมินจุดคุ้มทุน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหุ้น A ราคา 10 บาท ยกตัวอย่างเช่น ถ้าหุ้น A ราคา 10 บาท มีกำไรต่อหุ้น 1 บาท ค่า PE จะเท่ากับ 10 เท่า นั่นหมายความว่า หากกิจการมีกำไรต่อหุ้นคงที่ และจ่ายเป็นปันผลทั้งหมด เราต้องถือหุ้นตัวนั้น 10 ปี ถึงจะคืนทุน ดังนั้นการดูค่า PE ก็เป็นอีกปัจจัยที่ช่วยเลือกซื้อหุ้นได้นะคะ นอกจากนี้ก็อาจจะต้องดูค่า PVB หรือราคาตลาดของหุ้นต่อมูลค่าทางบัญชีต่อหุ้นของกิจการ หากค่า PVB ต่ำกว่า 1 เท่า นั่นหมายความว่านักลงทุนสามารถซื้อหุ้นได้ในราคาต่ำกว่ามูลค่าทางบัญชีของบริษัท ดังนั้นนักลงทุนควรเลือกหุ้นที่มีค่า PVB ต่ำกว่าค่า PVB เฉลี่ยของอุตสาหกรรม เพื่อให้ได้หุ้นที่มีราคาตลาดไม่สูงเกิน เพื่อให้ได้หุ้นที่มีราคาไม่สูงเกินมูลค่าทางบัญชีเกินไปนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตาม การลงทุนในหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง ไม่สามารถดูเพียงค่า PE หรือ PVB อย่างเดียวได้ ต้องพิจารณาอัตราส่วนทางการเงินและปัจจัยอื่นๆประกอบด้วยเสมอนะคะ 4. มีอนาคตร่วมกัน หุ้นที่เราจะเลือกมีโอกาสจะเติบโตหรือไม่ ถ้ามีโอกาส เราจึงจ่ายเงินซื้อ มูลค่าหุ้นนั้น มาพร้อมกับโอกาสที่จะเกิดขึ้น ต้องใช้เวลาเรียนรู้ มองภาพในอนาคตของบริษัทให้ออก และพิจารณาศักยภาพการเติบโตในระยะยาวของบริษัทด้วยค่ะ ซึ่งหากไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นมองภาพในอนาคตของบริษัทอย่างไร สามารถเริ่มต้นได้จากบริษัทจดทะเบียนพบผู้ลงทุน หรือ Opportunity Day โดยบริษัทต่างๆ จะมาชี้แจงข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจ และการดำเนินงานของบริษัท หากการประกาศงบการเงินของบริษัทในทุกๆไตรมาส ซึ่งจะทำให้เห็นแนวโน้มและโอกาสในอนาคต เราจึงควรไปฟังข้อมูล และหยิบประเด็นเหล่านั้นมาวิเคราะห์ต่อว่าใช่หรือไม่ เมื่อเลือกหุ้นที่โดนใจได้แล้ว และเข้าใจหุ้นตัวนั้นแล้ว ก็วิเคราะห์ต่อว่าประเด็นหลักที่จะทำให้ตัวหุ้นนั้น น่าสนใจมีอะไรบ้าง เพราะการลงทุนในหุ้นที่มีประเด็นเด่นๆ หรือมีเรื่องราวที่น่าสนใจในการเข้าซื้อ เปรียบเหมือนเรานั่งรถยนต์คันหนึ่ง จากกรุงเทพไปเชียงใหม่ ถ้าจะวิ่งถึงเป้าหมายได้ เครื่องยนต์ต้องดี และมีสมรรถภาพที่มั่นคง ดังนั้นการลงทุนที่ดี ก็คือเครื่องยนต์ที่ดี ซึ่งจะช่วยให้เรานั่งรถคันนั้นด้วยความอุ่นใจว่า หุ้นตัวนั้นมีโอกาสที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายได้นั่นเองค่ะ มาในส่วนของทีมการลงทุนกันบ้างนะคะ ว่าต้องดูอะไรบ้าง ทีมการลงทุนคือปัจจัยที่สนับสนุนให้หุ้นตัวหนึ่ง มีผลประกอบการการเติบโตเพิ่มขึ้นอย่างมาก ตลอดจนมีแผนธุรกิจที่ค่อนข้างมั่นคง โดดเด่น มีความน่าสนใจ รวมถึงมีข้อได้เปรียบธุรกิจอื่น ๆ ที่อยู่ใน sector เดียวกัน ซึ่งจะช่วยสนับสนุนและมีโอกาสทำกำไรในอนาคต โดยทีมการลงทุนจะมีมุมมองด้วยกัน ได้แก่ ทีมการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรม และทีมการลงทุนในหุ้นรายตัว ซึ่งหากเลือกหุ้นที่ดี และยังอยู่ในกลุ่มอุตสาหกรรมที่ดี ก็จะเหมือนได้โอกาสสองเด้ง ตัวอย่างของทีมการลงทุนในอุตสาหกรรม ตั้งแต่ต้นปี 2563 SET Index ปรับตัวลดลงอย่างมาก แต่มีอยู่ sector หนึ่งที่เป็นบวก สวนทางกับตลาดหุ้น นั่นก็คือหุ้นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งหลักๆแล้วจะเป็นบริษัทผู้ผลิตแผงวงจรไฟฟ้า ชิปข้อมูลต่างๆ ที่ใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้า และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ทั้งในรถยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า โทรศัพท์มือถือเป็นต้น โดยประเด็นหลักที่ควรพิจารณาของ sector นี้คือ ยอดขายรถยนต์ใหม่ที่จดทะเบียนในยุโรป ลดลงตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ และฟื้นตัวกลับมาอย่างรวดเร็วในเดือนมิถุนายน โดยกลับมาเกือบเท่าตัวก่อนเกิดเหตุโควิด-19 กลุ่มธุรกิจ Cloud Computing และ Network Storage มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากมีการทำงานที่บ้านหรือ Work from Home และมาตรการล็อกดาวน์ Telecom 5G ยังเป็นกระแสที่ถือเป็น sentiment เชิงบวกต่อหุ้นกลุ่มนี้ จะเห็นได้ว่าเมื่อเศรษฐกิจฟื้นตัวกลับมาแล้ว หุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้รับประโยชน์เต็มที่ ดังนั้นจึงควรศึกษาทีมการลงทุนให้ละเอียด และดูแนวโน้มในอนาคตว่ายังมีอยู่หรือไม่ ถ้าเข้าใจหุ้น เข้าใจทีม เราก็จะถือหุ้นได้อย่างมั่นใจนั่นเองค่ะ ตัวอย่างทีมการลงทุนในหุ้นรายตัว สมมุติว่าหุ้น XYZ ทำธุรกิจสินค้าซอสพริก น้ำจิ้มไก่ และน้ำจิ้มอื่นๆ โดยมีกลุ่มลูกค้าหลักประมาณ 80% อยู่ยุโรป และเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ส่งผลให้หลายประเทศในยุโรปมีมาตรการล็อกดาวน์ ผู้บริโภคจึงเปลี่ยนพฤติกรรมมาทำอาหารทานเองที่บ้าน เพราะฉะนั้นความต้องการเครื่องปรุงและซอสต่างๆ จึงมีมากขึ้น ส่งผลให้บริษัทมีคำสั่งซื้อที่ล็อกสัญญาไว้แล้วถึงไตรมาสที่ 2 ของปี 2564 และมีแนวโน้มที่ดีต่อเนื่อง ก็นับว่าเป็นธีมที่ดีของหุ้นรายตัว ดังนั้น ถ้าเรามั่นใจในธีมของหุ้น มั่นใจในธีมของ sector ก็จะไม่พลาดซื้อหุ้น ไม่ลงทุนหุ้นอย่างสเปะสปะ เมื่อเลือกหุ้นได้แล้ว ต้องตอบตัวเองให้ได้ว่า ธีมคืออะไร และตีให้แตกให้ได้ ซึ่งหุ้นดีต้องมีธีมด้วย การเลือกหุ้นที่ดีได้นั้น ต้องใช้เวลา ต้องทำการบ้าน ดูปัจจัยพื้นฐานของหุ้น ดูประวัติให้เข้าใจ ความเสี่ยงอยู่ตรงไหน แพงไปหรือเปล่า โอกาสเป็นอย่างไร รวมถึงต้องเอาทีมการลงทุนเข้าไปสนับสนุนด้วยนะคะ ทั้งในมิติของธีมอุตสาหกรรม และหุ้นรายตัว ถ้าหุ้นดี พื้นฐานแข็งแกร่ง และมีทีมการลงทุนที่ใช่ สนับสนุนกัน วันหนึ่งเราจะยิ้มได้กับผลตอบแทนที่ได้รับอย่างแน่นอนค่ะ และต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม รับฟังมาจนถึงตรงนี้ วันนี้อีป้าต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีค่ะ